สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กับหมวดฟื้นเด้อนะครับผม
สวยๆนะครับอ่าอ่าที่นั่งอยู่ออฟฟิศรอรับอ่าออเดอร์ของนะครับดีครับอ่า
สวัสดีครับ ไปส่งป้าตะเศร้าบ่ผมเศร้า
เดินเช้า
อ๋อ
ไปส่งแล้วก็กลับมา
ครับผม
รถเพิ่นออกมาแล้วบ่
ไปแล้วไปแล้ว
เออเอาโอเคขอบใจละลาย
อืมครับหมวดฟื้นนะครับเช้าได้ยินเสียงป้าคำใสแต่เช้าเลยอืมครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ โอ้เปิดเพลงน่าเศร้าเลยว่ะ
เลาม่วนเดะแต่เช้า
แม่สวัสดีครับ
ไม่ขึ้นเลยคลิปแรก
ปูฟันเหรอบ่ปู
ไม่มีคนดูเลย
บ่ บ่ฝัน ฝันก็บ่เป็นตาเอาดอก
ยังเนาะ
อื
อืม
ม
มันบ่หนีหม้องเก่าหลาย
แสดงว่ามันก็วนเวียนแถวนี้แหละปู่
อืม โรงเรียนนี่นะ
มันบ่หนีหม่องเก่า
วนเวียนวนเวียน
เมื่อคืนน่ะไม่ได้หุบลมเลยเนาะ ถ้าลมฝนมานี่ป๊าด
เอาปูมาแต่
ปู่ก็มาแต่เช้า
ขี่มอไซค์มาบ่โอ้จวดเลยว่ะ
สวดมาแต่อยากเมือมันก็เมือง่าย ลอยเมือเลย
ว่าได้ทาไว้เจ้
ลอยเมือ มามื้อนั้นลอยเมือบ่มีไผเห็นเลย
มาแบบไม่บอกใครกลับก็แบบไม่บอกใคร
เออ
แล้วแต่อารมณ์ปู่
อืม อืม
ถ้าใครมีของฝากอะไรจะให้ปู่เอาไปไว้ที่รถเลยนะคะ เพราะว่าถ้าปู่กลับนี่หาปู่ไม่ทัน ปู่ค้ำอีกต่างหากนะคะนะ
เมือมื้อนั้นลอยเมือ รถตำรวจลัดรถนองสนั่นอยู่
หืม
ใน ย้อนย้อนเขา เขาสิลัดรถพ่วง
อ
พ่วงแก่ไม้แก่ขยะ
ื ม
ทางด้านบ่
อือ บ่ได้ตั้ง จอด
อ๋อจอด
จอดข้างทาง อ่า กวักมือให้รถซุมนั้นหยุด
ไม่ใช่ ให้ดูมือเราดูมือเรา
กิน ไปจับกินหมูแล้วมา
ต่อหน่อย อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
ตำรวจลัด
ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ
ลัดรถพ่วง
ลุงมาแล้ว
ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องกับ
ลุงมาแล้วนะครับผม ไปกวนลุงกันเนาะ
เอ้าจ่าเอ็มมาแล้วนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ก็ออกมาแต่เช้าเลยนะฮะนะ
สองโมงแล้ว สองโมงแล้ว
อ่าในวันนี้จะมีอะไรทำ
เราก็กำลังจะมาเบิ่งลุงพลนะครับผมนะ
ไปดูเขาลำไหมเนี่ย
อยู่ไสล่ำอยู่หม้องใดยังบ่รู้เลย
ลำอยู่วานอน
ครับ ถ้าถ้าเจ้าไปก็ได้ไปครับ
<laughs> รอดูสถานการณ์เนาะ
ครับผม
บ่าวชิดกับบ่าวนุไปรับอยู่
อืมแต่รับอยู่กอกๆเลย
แม่นกลัวสูง
กสูง อ๋อ
โอ้ถึงกับ ถึงกับไอเลย บอกว่ากลัวสูง
ครับ
มันไปใช้แล้ว
ตกใจหมดเลย
โกไลท์นะครับ จอนะครับโกไลท์
จ่าเอ็มก็กำลังรออะไรสักอย่างนะครับผม
ครับผม
อะไรวะทำไมมายืนตรงนี้เนี่ยฝั่งนู้นก็หันไม่ได้อะไรวะ
จ่าเอ็มจะกลับวันนี้ป่ะ
โอ้ มาเมื่อวานเนี่ย
อ๋อ
ใจเย็นใจเย็นงั้นได้ไหม อืม
หรือว่าแนะนำไปแล้ว
ยัง ไม่รู้สวิงไปโดน ให้
จะวิ่งซื่อๆบ่เป็นหยังดอก
อืมเอาไว้ในจ้องเนาะนี่บ่าวนกอ๋อบ่าวนกนะครับ
โอ้เห็นเบานกตั้งกระท่อม โอ้ไม่ใช่เต็นท์
อันนี้เบาหนกนะครับผม
เห็นเบานกกำลังตั้งเต็นท์นะคะ
อืมครับบรรยากาศ ล่าสุดนะครับ อากาศดีนะวันนี้ครึ้มครึ้มอากาศครึ้มๆหน่อยนะครับผม
มากี่วันเอานกมากี่วัน มาสองคืนเอาแล้วจะกลับแล้วเหรอ
เนี่ยกล้วยไหม
อ่ะเดี๋ยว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 ไปไหน
ไปดูบ่อ
เอาเอากล้วยมาให้เราไม่ให้กิน
โอ้ นี่นะฮะ
อุ้ยอะไรน่ะ
เย็ด
เกียดบางงางอยู่ครับผม
เดี๋ยวมานอนเรามาลงอาบน้ำ
เอาทำไม ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
มาลงอาบน้ำมาลงอาบน้ำ
โอ้ลงเลยขึ้นไม่ได้
ครับลุงมาแล้วนะครับ
โอ้ลุงพลก็
เสื้อแดงเสื้อแดง
เอ่อแต่งตัวหล่อนะฮะในวันนี้พี่น้องนะ ดูครับไม่รู้จะไปเตะบอลที่ไหนนะฮะเนาะใส่รองเท้าเอ่อ
นี่ปุ่มเหรอ
ดูด้านหลังก่อนดูด้านหลังก่อน
สตาร์ทเลยนะโอ
เตะบอลมาแต่งตัวแบบนี้สิ
ดูด้านหลังก่อน
้
เอ็มมูนาย
เอ็มมูนายโอ้โหโอ้เอ็มมูนายเลยเหรอ
อ่า ใช่ เอ็มมูนายนี่ไงช่องเอ็มมูนาย
MU สิ
M M U
โอ้โหเอ็มมูนี่ไหม
อ่านอ่านอ่านได้อ่านเนี่ยอ่านยังไงก็ได้อ่านยังไงก็ได้
เอ็มมูเหรอ
M U
เออ
โดนเปลี่ยนชื่อช่องซะแล้ว
โอ้เอ็มมูนายนะฮะ
อ่า M U นะไม่ใช่
อ่านยังไงก็ได้
M U อ้าวปูมา
มาดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่
เขาปูมาแต่เช้าเลย
บ่อน้ำตรงนี้นี่ บ่อน้ำนี่ไม่ใช่
อืม
เรามีน้ำใช้กันแล้วครับลุงพล
โอ้ลุงเซอร์ไพรส์นะครับ ปู่มาได้ยังไงนะครับ
น้ำใช้แล้วเหรอ
ตักเท่าไหร่ก็ไม่หมด
ว่าปู่มาตอนไหนยังไง
ตกใจปู่พองแอมมากนะครับ
ลุงเขามีน้ำใช้แล้วแม่ครัว
ตักเต็มถังนี่ก็ยังไม่หมดเลยนี่
น้ำมันออกนะลุง
น้ำใสด้วยนะ
สองกะละมังนะ
เออจริงบอกแม่มาต่อยน้ำใสตัว
พี่แอนไม่เชื่อใช่ไหม
อ่าไหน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 โอ้มันน้ำสางบ่เนี่ย
เขามีน้ำใช้แล้ว
น้ำสางเนี่ย
ใสด้วย
นี่ล่ะอาบนี่ล่ะเมื่อคืนนี่นะตักเต็มกะละมอกะละมังล้างถ้วยล้างจานทำครัวเอาที่นี่ล่ะค่ะ
เช้านี้ตักไปเดียวขึ้นมา
ใส
บ่าวยกตักไม่หมดสักที ตักกันไม่ไหวตักแล้วก็ยิ่งขึ้นมาตักก็ยิ่งขึ้นมา
มันออกมาเองนี่ ตักแล้วตักอีกนี่ จนเต็มถัง
แม่ครัวมีน้ำใช้กันเลย
แม่ครัวสบายเลยทีนี้
ห้องน้ำนี่ป่ะเนี่ย
ห้องน้ำก็เต็มครับ
ห้องน้ำก็จะตักไปค่ะหาบไปค่ะหิ้วไป
ท้องทั้งหมดตัว
น้ำเนาะ
ไปเจอแม่ครัวกำลังทำอะไรเอ่ย
น้ำมันใสนะ
กำลังหวานนะผมแกงผัก
อันนี้อันนี้มีเจไหมฮะมีแกงเจไหม
น้องแอนผักหวานยังมีนะคะ น้องแอนยังมีมีขามีผักหวานน้องแอนทำเองเด้อ
ปู่ของก็มารอ
บ่บอกไผได้มานะ
สิ่งมาก่อน
สิ่งมาก่อนเลย
อ่า
แต่เจ็ดโมงแล้ววะ
ไปแวะบ้านนู้อยู่มื้อเช้าเนี่ย
บอกผัดที่บริมาอ่าต้องสิ่งมาก่อน
บ่อน้ำธรรมชาติแล้วนะครับเมื่อกี้
ไม่ถอยไม่ถอย
ครับผมจะเจียก็
เฮ้ยก้าว
ต้ม
อะไรปัก
เลยก็กำลังยิ้มนะผม
ครับผม
ครับเดี๋ยวดูใจเอ็มรอครับ FC โอ้กล้วยนี่หอมเนาะ
โอ้ย
สมชื่อ
กลิ่นลอยมาไกลเลย
กล้วยไข่หอมหรือเปล่าเนี่ย
กล้วยหอม
โอ้โห ติดเหลืองไปแล้ว
เอาพี่ล้อมกินหน่อยเอาคนละคำ
ไม่เอานะครับ
โอ้โหพี่ลอมพร้อมมากเลย ดูสิ
มันมีแต่อะไร